สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลมังกร ทั้งสองร่างนะครับ ร่างยุโรปกับร่างจีนนะครับ เป็นไงไปดูครับ skill แรกนะครับ จะเป็นการข่วนกรงเล็บมังกรนะครับ สีมังกรของผมเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าผมซื้อเป็นสีฟ้า นี่ครับ skill แรกจะเป็นการข่วนแบบมังกรนะครับข่วนเล็บมังกร skill ที่สองเป็นการยิงพลังนะครับ พ่นไฟของมังกร นี่ครับ แรงนะครับแรง skill ต่อไปนะครับ เป็น skill X นะครับ เป็นการจับคอแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ปรับใหม่สวยมากๆนะครับ สวยแบบเวอร์ๆครับ สวยแบบสวยมากๆนะครับ สวยแบบ อลังการนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ นี่ครับทุ่มลงพื้นทุ่ม แล้วก็จะติด burn ไฟด้วยนะครับติดประมาณ เกือบพันนะครับ แรงนะครับ แรง skill ต่อไปเป็น skill C นะครับ เป็นการยิงคล้ายๆลูกไฟ มังกรนะครับ แรงมากครับแล้ว เวลาแปลงร่างนะครับ แปลงร่างเป็น transform อีกเป็นร่างคนยักษ์แรงมากๆนะครับ แรงแบบแล้วก็สวยมากด้วยนะครับ จะ cooldown นานนิดนึงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ สวยนะครับ สวยมากๆ ผมก็ชอบมากๆเลย ผมชอบมากๆนะครับ ต่อไปเป็น skill บินนะครับ นี่บินมีปีกมังกรออกมานะครับ สวยนะครับ เขาปรับใหม่สวยเหมือนกัน เนี่ยเวลาเราลงนะครับ มันจะมีแบบสถานะไฟติดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำ damage นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปโดนศัตรูอะไรแบบนี้ครับ มันจะสร้าง damage นะครับ เหมือนพุ่งออกไปแล้วก็ใช้ปีกแบบ ฟันฟันฟันนะครับ แรงนะครับ ประมาณ 3,000 นี่ครับ เอาใหม่ นี่ครับ พุ่งออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 3,000นะครับ แรงนะครับ แรง ครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill แปลงร่างนี่สวยนะครับ สวย มี ไฟมังกรพ่นออกมาจากหูสองข้างนะครับ นี่เวลาวิ่งจะมีคล้ายๆแบบ ไฟติดอยู่ที่เท้านะครับ แต่ไม่ทำ damage นะครับ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นการฟันนะครับ จะฟันได้หลายรอบนะครับ แล้วก็ไกลด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่สวย ต่อไป skill หนึ่งครับ จะแรงขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่แปลงร่าง skill สองครับ พุ่งลงพื้นครับ แล้วก็แรงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติด burn ด้วยนะครับ เกือบ5,000นะครับ แล้วก็ skill C จะสวยขึ้นนะครับ สวยแล้วก็แรงมากๆนะครับ สวยมากๆ ผมก็ชอบมากๆ เวลาแปลงร่างนะครับ มันเท่นะครับ แบบเวลายิงตอนแปลงร่างจะมีสายฟ้าด้วยนะครับ เท่นะครับ เท่มาก ต่อไปนะจะเป็น skill ที่โคตรเวอร์อลังการนะครับ คือการแปลงร่างนะครับมังกรนะครับ นี่ อันนี้คือมังกรยุโรปก่อนนะครับผม สวยนะครับ สวยมาก แล้วบวกกับสีฟ้าที่ผมซื้อมาคือสวยนะครับ นี่บิน ถ้าเรากด F หนึ่งครั้งจะบินเร็วนะครับ นี่ครับ บินเร็ว พุ่งขึ้นไป บินเร็วมากนะครับ แต่ก็จะมีขีดจำกัดนะฮะ นี่ครับ สวยมาก เวลาเดินก็จะมีอะไรติดที่เท้าด้วย skill หนึ่งครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็แรงมากๆนะครับ skill สองเป็นกรงเล็บนะครับ ส่วน skill ที่สามเป็นการ ยิงอะไรสักอย่างเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆอุกกาบาตตกลงมาแล้วสวยสวยมากๆ แล้วแรงมากๆนะครับ แรงแบบแรงที่สุดนะครับ นี่นะครับ มังกรยุโรป เขาบอกว่ามังกรยุโรปนะครับ จะยิงไกลมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองยิงไปดูนะครับ ใช้เต็มเลยนะครับ รอให้ปล่อยเองเลยนะครับ นู่น เอาจริงไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเลือกแบบเป้าหมายให้มันใกล้นะครับผม นี่โคตรเท่นะครับ ต่อไปไปดูมังกรจีนบ้างครับ นี่นะครับ เป็นมังกรจีนนะครับ นี่การแปลงร่าง ถ้าแปลงร่างจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับออกมาเป็นมังกรจีนสวยมากๆนะครับ เรืองแสง โคตรเท่ นี่ครับ จะมีเกาะเหลืองๆด้วยนะครับ ถ้าเราเปิดฮาคีนะครับ นี่ skill แรกนะครับ เวลาเราเคลื่อนที่เราจะเคลื่อนที่แล้วยิงได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มาก นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะครับ skill สองเป็นการหมุนๆนะครับ แล้วก็ทุ่มลงไปที่พื้นนะครับ แรงนะครับ แรงเหมือนกัน แรงมากครับ skill F นะครับเป็นการแบบม้วนตัวแล้วพุ่งไปเร็วๆนะครับ แต่ผมมองว่าจะไม่เร็วเท่ายุโรปนะ แล้วก็จะกลับมารีเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ skill C โคตรอลังการนะครับ ถ้าพูดได้นะครับ คือโดนทุกตัวที่อยู่ในละแวกนั้นเลยนะครับละแวกไหนที่มาอยู่ในวงของเรานะครับ จะหมุนด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะลองยิงไกลเหมือนยุโรปอยู่นะครับเราจะยิงไปตรงเห็ดนะ ปล่อยเองเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยครับ ผมน่าจะปรับ frame rate ต่ำ นี่นะครับมังกรจีนโคตรเท่ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็ขอบคุณครับ